พิมพิสารกับพระพุทธเจ้าเนี่ย ใครมีความสุขกว่ากัน นะ พระเจ้าจะตอบยังไง นะ พระเจ้าอยู่ป่ามีแต่บาตรกับจีวรนะ พระเจ้าบอกคนที่ถามว่า พระเจ้าพิมพิสารราชาแห่งมคธเนี่ย สามารถทำความสุข ให้อยู่ต่อเนื่องกันตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนได้ไหม เขาบอกพระเจ้าพิมพิสารบอกทำไม่ได้นะ ตลอดสองวันสองคืนสามวันสามคืนจนเจ็ดวันเจ็ดคืนได้ไหมแต่พระพุทธเจ้าทำได้ นะ พระเจ้าสามารถทำความสุขให้อยู่ต่อเนื่องติดต่อกันได้ เช่นการเข้าสมาธิ ในระดับ จตุตฌานอย่างนี้ฌานที่สี่ฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และสามารถดำรงจิตให้อยู่กับสุขอันเกิดจากสมาธิเนี่ย ได้ต่อเนื่องยาวนาน นะ เพราะนั้น <coughs> บุคคลที่ต้องการความสุขในชีวิตเนี่ย นะ ก็จะ หันกลับเข้ามาหา ความสงบของจิต นะ เพราะว่า พระองค์เป็นราชาแห่งมคธแล้วเนี่ยพระองค์ก็มีมีความพร้อมทุกอย่างแต่ บางทียังหาความสุขภายในจิตไม่ได้ นะ